สวัสดีครับนะครับ พาขึ้นทางด่วนพิเศษ หมายเลขหกนะครับผม ถนนมอเตอร์เวย์ นะครับจากบางปะอินนครศรีอยุธยานะครับ หรือจากกรุงเทพนะครับผมไป สิ้นสุดที่โคราชนะครับ รายละเอียดนะครับ ผมแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับผมของช่องนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ ชมกันยาวๆเลยครับ สิบห้านาทีนะครับ ทดลองใช้นะครับผมตอนนี้ยังฟรียังไม่เสียเงินนะครับ ถ้าท่านใดเดินทางมากทมหรือเดินทางจากกทมเพื่อจะไป ต่างจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ ลองดูครับผม มันก็เหมือนถนนไปกาฬ จากไอ้มุกดาหารไป ช่องเขาขาดนะครับ
อ่า คนละอย่างเด้ เดี๋ยวมันสิเห็นผ่านลำตะคอง
ขอแต่อยู่ลู่ใครลู่มันนะครับ อย่าแวกออกข้างแค่นั้นพอ
โอ้ย ปวดแขนเด้เว้ย พอแล้วมั้ง ไฮไลต์มันต้องพู้นเดะ ลำตะคอง คลองไผ่พู้นเดะ เอ้ ไก
ตวีนะครับ เส้นทางใหม่ดูครับ ดูระยะไกลเลยนะครับ
ภูเขาสวย
ไปนะครับ
ห้วยน้ำใหญ่
เออ อะไรอีก
ถนนดี
เออ
คุกคลองไผ่
โอ้ เขาไหม
อ่าวิวสวย
อืม
ธรรมชาติ
ตอนนี้เราขึ้นที่สูงแล้วนะ
โอ้สูงสูง สูงจังเลย
โอ้ ใหญ่ <chuckles>
ยอดเลย นะยี่สิบห้าปีสำหรับการไม่เข้ามากรุงเทพนะครับ
ตื่นเต้ว <laughs> ตื่นเต้า
ตื่นเต้น ไม่ใช่ผมนะครับมือกล้องครับ
มาเบิ่งทางพู้นวิวสวย
เอ่อเลือดข้างน้ำก็ได้เอียงเอียงเบิ้งข้างๆนั่นคือน้ำก็ได้
มีกังหันพร้อม
นั่นนะเห็นหน้าคนขับก็ได้จังหน่อย
มีกังหันพร้อมเดะ เห็นบ่กัง
ดูดูดูครับ น้ำลำตะคองครับ
ไหนน้ำตก
ไหน
นั่นนั่นครับ ซ้ายมือข้างซ้ายนะครับ ซ้ายซ้าย ถ้าเป็นข้างขวา
ก็ชิดซ้ายไว้ดีกว่า
จะมีคนมาขึ้นมาเล่นอยู่บ่แบบนี้ มีแล้วเนาะ อ๋อเขาทำทำไมเนี่ย
แต่ว่าย้านย้านแต่โดดเล่น
บังมัน โอ้อย่างบนโดด
เออ ไปโดดเล่นเขา
มันมีไอ้ไอ้ยังก็ถนนนั่นเข้าไป อำเภอปากช่องนะ
อย่าอย่ารถกลัวรถตก
อ่ากลัวเขาโยนก้อนหิน
ก้อนหินโยนขวดหยังไปนะ
อ่า อ่าใส่เข้าไปเนี่ยว่ามันมีสะพาน
พูด
ครับนี่ครับ
ลำตะคอง
อดีต ของเดิมครับ เป็นแม่น้ำที่สวย
ระยะทาง ตัวนี้ยาวกี่กิโลเมตร
ยังตอบไม่ได้ครับ
ประมาณได้ไหม
เพราะมันยังเป็นขยกขยกอยู่ อ่า
ภูเขา โอ้มีกังหันลมด้วยบนภูเขานะครับ วันนี้มันเป็นหมอกๆหน่อย ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ
เอา อืม
เป็นทางที่ไม่เสียเงินนะครับยังไม่เสีย อาจจะไม่เสียนะครับ เอ็ม สิบหก เนาะ
อืม
เอ็ม
แม่นบอก
สิบหก
เอ็มหกเอ็มหก
นั่นบอก โอ้ย
เอ็มหกซื่อๆมั้ง
เอ็ม หกโอ้พูดผิด เอ็ม หก ครับมันออกข้อสอบอยู่นะ
มอเตอร์เวย์เอ็ม
<laughs> เห็นเขาถามกันอยู่ เอ็ม หก เปิดใช้งานเมื่อไหร่ก็ถามอยู่นะครับ
นี่มันยังไงเนี่ย ลำตะคองบ่สิดซ้ายไปเนี่ยพะยะ
โอ้โหน้ำตะตะคองหมดอ่ะ
ลำตะคอง
นั่นแหละแม่น้ำซ้ายมือหนองน้ำโอ้ย
ลำตะคอง
เอาเอาเอาอัดวิดีโอให้แน่นะ
อ่า
เอาให้เพิ่นเอาลำตะคองเพิ่น
อายายา อ๋อที่ไหน
เฮ้ยขากล้องถ่ายรูปอยู่ครับ
ไปอยู่ครับอันตราย อยู่ พวกหน่อย
โอ้หาดสวย ลำตะคอง
เอาเจ้าของภาคเอง
บรรยากาศดีครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้ว ครับ สวย ขึ้นมาที่สูงมองเห็นแม่น้ำ ก็บรรยากาศดีครับ มองไม่เห็นภูเขา ก็ต่ำลงนิดหนึ่งครับ สวยดี บรรยากาศแบบนี้ครับ น่ามาเที่ยวบ่อยๆครับ เดี๋ยวไม่
โอ้นี่รุนแรง
เดี๋ยวมีโอกาสเมื่อไหร่มาอีกครับ นี่ครับของดีของแท้ อย่าลืมครับ ใช้บริการ
ชิดซ้ายแน่พะยะ
พอแล้วของเจ้านะ
เออเอา
เห็นแม่น้ำอยู่บ่ไทยเอาให้อีกดีกว่า
ชิดซ้ายแน่ นี่ก็ไป รถก็ลงไปจอดเลยเนี่ย อ่าผ่านแล้วลำตะ
งามขนาดถ่ายโตแสงก็งามในของผมนะ
แม่นบ่ งามอยู่แล้วคนไทยมันปวดแขนอยู่เนี่ย
เออ
เห็นบ่รางรถไฟพังน่ะ
ไม่รู้ เอากังหันซะก่อน กังหันนะครับเบิ่มเริ่ม
กังหันลม ผลิตไฟฟ้า โอ้นี่นี่บริเวณนี่เอาถ่ายรูปเลยครับนู่นนั่นถ่ายเอาแม่น้ำนะครับ น้ำน้ำน้ำเออ ถนนข้างหน้า แม่น้ำข้างซ้าย เอ่อหนทางข้างขวา
มันบ่ได้เรียบกับถนนธรรมดาบ่
กัดเรียบกับธรรมดานะ
อันนี้มัน
ขึ้นข้างบน
อืมอันนี้มันอยู่ข้างบน ชั้นลอย
งามขนาดกังหันอู้สุดยอดเลย เมียนเมียนสองยอด
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ถนนข้างล่างน่ะ เห็นบ่
เดิน แสง
หมดระยะทาง แต่มามาแต่นั้นบ่แม่นบ่
นี่เออเออมาเสร็จแล้ว
เขาคือสูงกว่า เอาสิลงอยู่ได้บ่ เบิดระยะแล้วบ่ กำลังจะหมดระยะทาง เข้าสู่ปกติ โอ้มือกล้องทุ่มเทขนาดนั้น ยาวเติบอยู่ อ่ากังหันตายอันหนึ่งเลย ต้องใช้นกบินต่ำ ไม่ได้ตาย โอ้ย สวยขนาดเลย ภาพในเหตุการณ์เลยจังหวะมุมนี้ พอแล้วมั้งไง หมดระยะหรือบ่ หึ
ใช่แล้วน่ะถึงคลองไผ่น่ะ
ใส่ของไผ่โอ้มันต้องผ่านหม้องหลังคามุงซะก่อน
เออ
มันจะมีหลังคามุง
กดอยู่บ่หั่น
จักแหล้ว
ฮะ
ก็ไม่รู้แหละปวดแขน
เห็นตัวนี้โอ้กดอยู่ คลิปนี้ยาวนะ อู้สวย
เขื่อนลำตะคองนั่นน่ะอ่ะ บ่เขื่อนลำตะคอง
โอ้ยาวเติบเนาะ
อืม น่าดูน่าชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ไอ้มันไม่เปาะบ่เนี่ย
แม่นมั้ง ต้องไปตัดผมมื้อหน้าถือผ้ามานำ ไม่เปาะเผาข้าวหลาม
ใช้ใช้ของไผ่ถึงยังนี่นี่แม่นบ่
อา เออ ที่อาจจะนี่มั้ง เดี๋ยวแม่นเด้หลังคามุงนี่ คุกคลองไผ่เด้นี่ อยู่นี่เนาะคุกคลองไผ่ เขามุง ใครมุงหลังคาให้เด้ เห็นบ่ อ่า กำลังผ่านคลองไผ่ นี่คุกคลองไผ่เด้ นี่ ก็กำลังเข้าอุโมงค์ ทัณฑสถานคลองไผ่ อืม สวยแหลมสุดยอดเลยแหลมนี่
อืม
เออ เอาแล้วข้างนั้นเขาขึ้นอยู่ไส
นี่
ฝั่งนั้นนะ
กันฝนบ่
อ๋อเดี๋ยว
เขาคุกในทางลุ่ม
โอ้หลังคากันฝนเนี่ย
คุกเด้ทาง ทางล่าง
ฮะ
คุกคลองไผ่เลย
ว่า
เออ เขากันการโยน
เอาเขาสิบ่โผล่ขึ้นมานี่บ่
บ่แหล้ว ก็ลอยข้ามไปเนาะ
จ๋อนะ
เขากันโยนโทรศัพท์มือถือโยนหยังเด้ โยนยงโยนยา เอาหาข้อมูลมาเรียบร้อยได้ สามารถพูดได้
เดี๋ยวที่ว่าอลังการนะ
อา
เออคือบ่คือบ่ติดอันไฟอันนั้นหรอก
อันนั้น บ่นั้นบ่ได้ขึ้น อ้าว กลางคืนเขาก็ติดอยู่เด้
เด้ไฟหลอดไฟ
อืม
อ่าพอจะพอข้อมูลนะ
โอ้ พี่
อ้าวภูเขายังว่า
ข้างล่างนี้เป็นเป็นเรือนจำใช่ไหมครับ
อืม
เรือนจำอะไรนะชื่อว่าอะไร
คลองไผ่
คลองไผ่ไอ้โคราชนะครับเอาเอาข้อมูลคร่าวๆมาให้ให้ชมนะขออนุญาตที่บอกรายละเอียดไม่ไม่ชัดเจนนะเพราะไม่รู้นะครับพอดีขับรถผ่าน เก็บคลิปนะครับ เป็นเป็นอ่าเป็นทางทางมอเตอร์เวย์ M หก นะครับ ผ่านเรือนจำนะครับ
อา โอเค
ผ่านไปแล้วครับ
ก็เมืองสางต่อไป
สุดยอดมากครับ
โอเคเนาะ ปวดแขนแล้ว บ๊ายบาย
อ่ะโอเคครับ ยังไม่สิ้นสุดแต่ว่ายังได้อยู่ ลงไปเบิ่งในช่องเลยยาวๆเลย
กำลังสร้างก็มีนะ กำลังต่อกัน จบสิ้นสุดระยะทาง แม่นแล้ววะ ระยะ หมดระยะ